เป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตรงนี้ถ้าเกิดเรามีช่วงไหล่ช่วงสะโพกแล้วก็ช่วงเอวที่มีความยาวมีความกว้างพอๆกัน เราก็จะเป็นคนที่เรียกว่าคนสี่เหลี่ยมผืนผ้า การแต่งตัวของคนสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเราต้องการสร้างให้เราเห็นเอวได้ชัดเจนขึ้น ดังนั้นเราต้องหาไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดหรือการใช้สีที่ต่างกันตัดกัน เช่น ข้างบนให้ใช้สีสว่าง ข้างล่างให้ใช้สีมืดเพื่อจะสร้างเอว ให้ดูว่าเรามีเอวขึ้น แบบนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยดูสมส่วนขึ้น ในด้านของลวดลายเหมือนกันนะครับ เราสามารถที่ใช้ลวดลายที่ต่างกัน หรือว่าผ้าที่ต่างกัน เนื้อผ้าที่ต่างกัน ระหว่างท่อนบนกับท่อนล่าง เพื่อจะสร้างมิติว่าให้เรามีเอวขึ้นนะครับ ดังนั้นรูปร่างเราเนี่ยก็จะเหมาะที่สุด เพราะว่าการแต่งตัวผู้ชายเนี่ยเราจุดมุ่งหมายเราต้องการแต่งให้ตัวเราเนี่ยเป็น สี่เหลี่ยมคางหมู ในด้านคนสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยก็อาจจะเน้นในด้านของท่อนบนนิดนึงนะครับ อาจจะใช้สีสว่างมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีลวดลาย หรืออาจจะใส่ในด้านของเวส อย่างนี้ก็ได้นะครับ เสื้อกั๊กหรือไม่ก็เป็นแจ็คเก็ตก็ได้ เพื่อจะสร้างให้ท่อนบนเนี่ยมันใหญ่ขึ้นลวดลายนะครับ ก็สามารถที่ใช้ลวดลายลายขวางนะครับ เพื่อจะให้ดูว่าเรามีหน้าอกขึ้นไหล่เราใหญ่ขึ้น ถ้าชอบข้อมูลดีๆแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ